น้ำต้มยำ สวัสดีครับเพื่อนๆต้องมนครับผมขับหาร้านอาหารกินครับวันนี้วันอาทิตย์นะ แล้วก็ ร้านนี้ครับที่เราจะไปเหมือนเป็นบ้านนะครับอยู่ซอยพหลโยธิน24แยก6นะครับโอเคไปครับไปกินกัน ของแม่ตอนนี้มีหมูตุ๋นน้ำตกน้ำใส
หมูต้มยำ
อ๋อต้มยำก็มีด้วย
แล้วก็เย็นตาโฟ
จริงๆแล้วก็มีหมดเลยอ่ะน
เดี๋ยวี่ป้าเปิดพัดลม
นะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูครัวคุณต๋อยแม่แล้ววันธรรมดาที่จอดรถยังว่างแบบนี้ไหม
ว้าวป้าก็เข้าไปในบ้านได้เลย
เอาจริงเหรอแม่โอ้โห
ก็บ้านเปิด
ดีมากเลยที่จอดรถเนี่ยทุกคนเห็นไหมครับ
จอดตรงที่ก็จอด
นี่ สวนส่วนกลางนะถ้าเกิดว่าที่จอดรถเต็มแม่บอกว่าจอดในบ้านได้แม่เปิดประตูบ้านให้จอดเลยโอ้โหเป็นไงสุดยอดเลยทุกคนตามมากินนะตอนแรกผมคิดว่าแม่จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกับน้ำตกน้ำใสแต่ว่าคือมีต้มยำด้วยเย็นตาโฟก็มีเส้นปลามีเกี๊ยมอีโอเคเราออเดอร์ไปแล้วบรรยากาศร้านแม่ก็คือเปิดในบ้านเลย
ตรงไหนนะคะเนี่ย
แม่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เปิด9 โมงเช้าปิด4 โมงเย็นค่ะ
เปิด9โมงเช้าปิด4โมงเย็นทุกวันใช่ไหมครับ
ทุกวันก็ไม่มีวันหยุดราชการก็ไม่หยุดนะคะ
โอเค ใครจะหยุดก็หยุดราชการจะหยุดก็หยุดแต่แม่ไม่หยุดแม่มีความสุขที่เปิดทำก๋วยเตี๋ยวให้เรากินแม่แล้วปีใหม่สงกรานต์ล่ะ
ก็ไม่หยุดไงก็เปิด
อ๋อโอเค ทุกคนนะครับได้ยินไหมครับปีใหม่สงกรานต์หาอะไรกินไม่ได้ร้านไหนปิดมาร้านแม่พหลโยธิน24แยก6นี่ผมจำแม่นเพราะผมเห็นป้าย <laughs> อันนี้คือเกี๊ยมอีชิ้นหมูน้ำใสทุกคนไปครับ3 2 1โอ้นี่มีเส้น อันนี้คือเส้นเกี๊ยมอีนะครับทุกคนโหน้ำใสก็อร่อยแล้วทุกคนหวานหอมใช่น้ำซุปแม่อร่อยหวานหอมไอ้กระเทียมเจียวด้วย ทุกคนน้ำใสนะไม่ต้องปรุงเลยทุกคนอร่อยแล้ว3 2 1ไปครับน้ำ เอาหลอดดูดได้ไหมเนี่ยน้ำใสแม่เนี่ยอันนี้อะไรครับแม่อ๋อหมูตุ๋นข้าวเปล่าครับแม่
เกาเหลา หมูเกาเหลาหมูตุ๋น
มาแล้วอันนี้เส้นเกี๊ยมอีนะครับ3 2 1ไปครับ เส้นเกี๊ยมอีนะทุกคนก็คือเส้นคล้ายๆลอดช่องแต่ยาวๆเท่าถั่วงอกเผื่อใครไม่เข้าใจอันนี้ผมอธิบายแล้วนะออกก็ยังไม่เข้าใจใช่ไหม <laughs> ไม่เป็นไรนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแรกที่ผมอธิบายแล้วทุกคนไม่เข้าใจนะครับนี่มีคนมากินอีกแล้วมีคนจอดรถมากินอีกแล้วอันนี้เป็นหมูตุ๋นทุกคนเกาเหลาหมูตุ๋น
เป็นไงคะหมูตุ๋น
น้ำหอมดีมากดีชอบครับแม่ขอบคุณครับมียาจีนด้วยทุกเนี่ยมียาจีนนะทุกคน หมูตุ๋น นี่ดูสิ ผมทำ YouTube ครับแม่คนชอบเป็นร้อยเลยแม่คนเกลียดเป็นล้านเลยครับช่องผม ผมล้อเล่นแม่
อืม
แปลว่าแม่ชอบคนมีรักยิ้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่รับผมเป็นลูกคนหนึ่งผมไม่ได้มีข้าวกินทุกวันนะแม่ผมบอกในชีวิตนี้ผมมีความสุขมากเลยผมกินน้ำต้มกระดูกน้ำใสแม่อร่อยมากครัวคุณต๋อยพหลโยธิน24แยก6 2 4 6วันนี้ซื้อตรงๆโต๊ดด้วยก็ดีกันไว้ก่อน2 4 6 24แยก6ไปครับ หมูตุ๋นนี่แบบนุ่มนุ่มแต่ว่าไม่ได้ละลายขนาดนั้นนุ่มแบบเคี้ยวสองคำขาดเลยปั้งขาดไปเลยอันนี้น้ำส้มใช่ไหมพริกตำเหรอแม่น้ำส้มของแม่มีแยกให้ด้วยทุกคนมีแบบพริกตำกับพริกหั่นนะพริกตำก็คือกินกับเนี่ยหมูตุ๋นนะทุกคนนะเฮ้ยนี่ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าการกินแบบพริกตำกับพริกหั่นเนี่ยมันต่างกันอันนี้ทุกคนน้ำปลาตาปลาหมึกแต่ว่าน้ำปลาที่แม่ทำจากปลาหมึกนะ พูดทำไมอันนี้ไม่ใช่พริกเวียดนามไม่ใช่พริกมาเลเซียแต่คือพริกไทยนะอะไรนะไปเรื่อยเลยแม่ครับเอาเส้นเล็กต้มยำครับต้มยำกำลังมาครับทุกคนน่าจะขับไม่เร็วอะครับค่อยๆขับมาที่หลังอันนี้น้ำใสกับหมูตุ๋นมาก่อน บางคนถามว่าซอยพหลโยธิน 24 แยก 6 มายังไงอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับสังเกตง่ายๆครับคุณขับผ่าน4แยกรัชโยธินนะครับฝั่งซ้ายคุณจะเป็นตึกช้างนะแล้วขับมาอีกนิดนึงจะเจอปั๊มซัสโก้สีเหลืองนะครับถ้าสีเขียวนั้นบางจากนะสีฟ้าปตทนะซัสโก้นะครับเลี้ยวเข้ามาเลยซอยซัสโก้ขับตรงมาเรื่อยๆจนเจอวงเวียนแล้วคุณก็วนถ้าเกิดวน3รอบคุณเวียนเทียนนะอันนั้นไม่ใช่นะครับคุณวนรอบเดียวพอแม่จะเขียนเลยว่าครัวคุณต๋อยเป็นป้ายสีขาวแดงมีป้ายโคคาโคล่าอยู่หน้าบ้านคุณจะสังเกตอะไรก็ได้ที่ผมพูดไปแล้วก็หาที่จอดรถได้เลยถ้าคุณมาหลัง4 โมงเย็นแม่อาจจะปิดร้านเพราะฉะนั้นคุณต้องมาก่อน4 โมงเย็น มาแล้วทุกคนมาแล้ว
ชิมก่อนนะคะเพราะว่า
ครับแม่ต้มยำมาแล้วโอ้โหดูดิไปครับ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องปรุง3 2 1ฟังเสียงนะ เป็นไง เป็นไง ยังไม่ชัดใช่ไหม3 2 1ไปครับ กรอบฟันแตกทุกคนเกี๊ยวแม่ทอดด้วยอุณหภูมิกี่องศาเนี่ย แม่จ๋าเกี๊ยวมีขายแยกไหมครับเพิ่มแผ่นละบาทแม่เอา5 บาทแม่5 แผ่นครับแม่ครับขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะ
การที่ได้กลับมากินร้านแม่อีกครั้งหนึ่งในรอบ10 กว่าปีเนี่ยทำให้ผมรู้ว่าบางทีสิ่งที่อยู่ข้างๆตัวหรือว่าใกล้ตัวก็ดีอยู่แล้วนะบางทีร้านที่อยู่ใกล้ๆที่เราอยู่เนี่ยเขาก็อร่อยอยู่แล้วนะ ร้านไหนอยู่ใกล้บ้านคุณแล้วคุณยังไม่กินนะลองดูนะครับคุณอาจจะเจอจุดเพิ่มแคลอรี่นะครับที่ไม่ต้องเดินทางไกลนะทุกคนนะเกี๊ยวแผ่นละบาทเอง ไม่อมน้ำมันแล้วก็กรอบใช้คำว่ากรอบมาก แม่
ต่อเหรอฮะ
ใช่ครับแม่ครับต่อครับแม่
กัน ต่อการต่อ
ใช่ผมสนุกมากเลยครับแม่เส้นเล็กซีอิ๊วดำเล็กแห้งซีอิ๊วดำ
เล็กแห้งใส่ซีอิ๊วดำค่ะแล้ว
ครับถ้าสั่งแห้งแม่จะมีน้ำซุปมาให้ด้วยไหมครับ
นี้ค่ะ
โอเคได้เลยครับแม่
หมูสับสามอย่างนะคะ
ครับแม่ครับอันนี้ผมกินเผื่ออีก3 วันนะทุกคนนะทุกคนเคยกินอะไรที่แบบอร่อยแล้วก็อยากกินอีกถามว่าเริ่มอิ่มไหมก็คือว่าตอนนี้เริ่มจะอิ่มนะทุกคนแต่ว่าคือปากมันยังอยากกินอยู่อ่ะเดี๋ยวต้องสั่งเพิ่มอีกกรอบอร่อยมาก ทุกคนชอบกินแบบหมูสับไหมแล้วหมูสับอ่ะมันโดดลงไปอยู่ในน้ำต้มยำใช่ไหมโอ้โห มีคนมาครับทุกคน ต้มยำ อันนี้ก็ต้มยำ ว่าไงว่าไงนุชอันนี้คือเส้นเล็กแห้งที่เราสั่งไปนะเรา request แม่ไปว่าอยากได้แบบเหมือนตอนเด็กๆที่กินก็คือใส่ซีอิ๊วดำในนี้ก็จะมีหมูสับลูกชิ้นปลาแล้วก็ปลาเส้นนะครับทุกคน3อย่างใส่ลงไปยั่วๆเมื่อเขายั่วแบบนี้เขาคลุกและคลุกเคล้าเข้าให้มันซึมถึงกันตอนนี้ซีอิ๊วดำเริ่มกระจายไปทั่วจานแล้วทุกคนนี้เส้นทุกเส้นกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ระเบิดเป็นโกโก้ครันช์กลิ่นอะ คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวผัดแห้งโบราณ 3 2 1 ไปครับ ใส่น้ำตาลเข้าไปหน่อยนึงนะครับ3 2 1 ไปครับ
เป็นแทนแบบนี้ก็ไม่
น้ำต้มยำ ผมกินดูดิไม่เหลือแล้วใครกำลังจะนอนแล้วเปิดสไลด์มาเจอนะครับต้องขอประทานอภัยอย่างยิ่งยวดและยวดยิ่ง ยังลั่นไม่พอนะ เป็นไง รู้เรื่องไม่เก่าแต่กรอบ โอเคครับทุกคนยังไงมากินร้านนี้กันนะครับย้ำอีกครั้งนะครับอยู่ซอยพหลโยธิน 24 แยก 6 นะครับทุกคนจอดรถข้างหน้าร้านแล้วก็เข้ามาได้เลยถ้าที่จอดรถตรงบริเวณลานจอดเต็มนะครับคุณแม่ใจดีเปิดบ้านให้มาจอดได้วันนี้เพิ่งเริ่มวันครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปทำกิจกรรมอะไรกันต่อหรือว่าจะกินอะไรต่อเดี๋ยวไปดูกัน 3 2 1 ไปเลย และนี่คือร่องรอยอารยธรรมของผมเอง ไม่พูดเยอะ <laughs> ไม่พูดเยอะอยากรู้ก็ตามมาดิ9โมงถึง4โมงเย็นนะทุกคนอย่ามาก่อน9โมงแล้วอย่ามาหลัง4โมง <laughs> จะพูดเพื่ออะไร